บทที่ 48 พระบัวขาบ การกระทำของพระบัวขาบนั้นท่านพระครูรู้และเห็นมาโดยตลอด จริงอยู่ บางครั้งท่านอาจจะไม่เห็นด้วยตาเพราะต้องวุ่นอยู่กับภารกิจต่างๆซึ่งนับวันก็มีมากขึ้นจนแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อน หากท่านก็ทราบความเป็นไปของพระลูกวัดทุกรูป วิชาความรู้ต่างๆที่ได้เล่าเรียนฝึกฝนจนเชี่ยวชาญมาแต่ครั้งอดีตช่วยท่านได้มาก โดยเฉพาะวิชาเห็นหนอ ด้วยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นต้องไปเดินสำรวจเพื่อตรวจสอบว่าใครเป็นอย่างไร เพียงกำหนดเห็นหนอก็ทราบความเป็นไปของบุคคลที่ท่านต้องการทราบ ดังนั้น เมื่อพระบัวขาบเดินผ่านหลังกุฏิ ท่านจึงให้เด็กชายขาวไปบอกว่าสมภารต้องการพบ หลวงพ่อมีอะไรจะให้ผมรับใช้หรือครับ พระหนุ่มถามหลังจากทำความเคารพพระอุปัชฌาย์แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่อยากจะเรียกมาตักเตือนว่าการล้อเลียนผู้อื่นนั้นมิใช่สิ่งดีเพราะเท่ากับเธอกำลังทำกรรม ผมไปล้อเลียนใครหรือครับ อันนี้เธอคงทราบดีอย่ามาย้อนถามฉัน เมื่อกี้ใครล่ะที่ทำเป็นคนปากเบี้ยวเดินกระเพกกระเพกล้อเลียนพระชนวน ใครมาฟ้องหลวงพ่อหรือครับ ท่านคิดว่าจะต้องมีคนมาฟ้อง ไม่ต้องรอให้ใครมาฟ้องหรอกฉันสังเกตเธอมานานแล้วจึงได้เรียกมาเตือนว่าให้เลิกเสีย ไม่เช่นนั้นกรรมจะตามสนอง สนองยังไงครับ ถามเพราะไม่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริงทั้งที่พระมหาบุญเพิ่งสอนไปหยกหยก เธอจะไปได้แฟนปากเบี้ยวนะสิ ท่านพระครูพูดเพราะเห็น อย่ากลัวเลยครับหลวงพ่อยังไงยังไงผมก็จะไม่เป็นอย่างที่หลวงพ่อพูดเพราะแฟนผมสวยเป็นรองนางงามบ้านหมี่เชียวนะครับ พระหนุ่มถือโอกาสคุยโวโอ้อวด เอาละไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอันที่จริงฉันก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าคนดื้ออย่าสอน แต่ที่เตือนเพราะจะได้ไม่มาต่อว่าฉันภายหลัง งั้นก็หมดธุระแล้วกลับไปได้ พระบัวขาบจึงกราบสมภาร3 ครั้งแล้วเดินลงมา ครั้นพบเด็กชายขาวก็ถามขึ้นว่า เมื่อกี้มีใครมาหาหลวงพ่อหรือเปล่า ท่านอยากรู้เพื่อจะตามไปต่อว่าคนช่างฟ้อง ไม่มีครับ หลวงพ่อท่านทำงานอยู่ข้างบนผมยังไม่เห็นว่ามีใครขึ้นไป แล้วท่านลงไปไหนมาบ้างหรือเปล่า ไม่ได้ลงไปไหนเลยครับเพลท่านก็ไม่ได้ลงมาฉัน เอถ้าเช่นนั้นท่านรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน เรื่องอะไรหรือครับ เด็กชายใคร่รู้ พระบัวขาบได้ทีจึงถือโอกาสระบายโทสะลงที่ลูกศิษย์ของสมภาร ไม่ใช่เรื่องของเองเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าเที่ยวไปได้สอดรู้สอดเห็นเรื่องของผู้ใหญ่ ประเดี๋ยวเขาจะว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ เด็กชายตอบเสียงห้วนด้วยรู้สึกโกรธ งั้นก็แสดงว่าหลวงพ่อเองไม่รู้จักสั่งสอน พระบัวขาบได้โอกาสว่าท่านพระครูเป็นการแก้แค้น นี่ท่านอย่ามาว่าหลวงพ่อผมนะ ว่าผมยอมได้แต่ว่าหลวงพ่อผู้ซึ่งมีพระคุณยิ่งกว่าพ่อแม่ผม ผมยอมไม่ได้ เด็กชายพูดอย่างเอาเรื่อง แล้วเองจะทำอะไรข้า หรือว่าจะไปฟ้องศาล เชิญเลยต่อให้ขี่ม้าสามศอกไปบอกอำเภอข้าก็ไม่กลัว คนเป็นพระท้าเหยงเหยง ผมไม่ต้องไปถึงอำเภอหรอกแต่ผมจะขึ้นไปบอกหลวงพ่อเดี๋ยวนี้แหละ พูดพลางทำทีว่าจะขึ้นไปชั้นบน พระบัวขาบยังเดินกลับกุฏิด้วยไม่อยากถูกสมภารตำหนิติเตียนเป็นคำรบสองของวันนี้ เห็นฝ่ายนั้นไปเด็กชายจึงกลับมานั่งอย่างที่เดิม นึกในใจว่า พระองค์นี้มาบวชเสียผ้าเหลืองสึกไปก็คงเปลืองผ้าลาย ทำไมวัดป่ามะม่วงต้องมีคนแบบนี้ด้วยนะ น่าสงสารหลวงพ่อจริงๆเด็กชายคิดงุ่นง่านอยู่ผู้เดียว พอดีกับบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายจึงนำขึ้นไปให้ท่านพระครู เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงอ่านข้อความบนแผ่นกระดาษซึ่งเขียนด้วยอักษรไทยตัวขยุกขยิกเหมือนคนเขียนกำลังเรียนอยู่ชั้นประถม ทว่าการใช้ภาษาและตัวสะกดการันถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ไทยทุกประการ นายวิโก้เขียนมาจากประเทศเดนมาร์กกราบเรียนว่าจะพาเพื่อนร่วมงานมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วงเป็นเวลา15 วันจากนั้นจะพากันไปทัศนศึกษายังจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน แล้วจึงเดินทางกลับประเทศของตน เขาและคณะจะมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองตอนเช้ามืดของวันที่ 29 ตุลาคม จะเหมารถแท็กซี่จากสนามบินให้มาส่งที่วัด ท่านพระครูเห็นว่าเป็นช่วงที่เหมาะเพราะออกพรรษาแล้ว ทั้งพระหล่อก็คงสึกหาลาเพศท่านจะขอให้พระหล่อซึ่งจะกลายเป็นนายหล่อช่วยขับรถไปรับนายวิโก้และคณะ พาไปนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทยจากนั้นจึงค่อยพามาวัดป่ามะม่วง นับเป็นโอกาสดีที่ท่านจะได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นเจ้าของบ้าน เรื่องการต้อนรับขับสู้อาคันตุกะผู้มาเยือนนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงสอนไว้ เรียกว่าปฏิสันถารสองซึ่งได้แก่อามิสปฏิสันถาร คือการต้อนรับด้วยสิ่งของ และธรรมปฏิสันถารคือการต้อนรับด้วยธรรม ท่านนึกถึงคำประพันธ์ที่กวีผู้หนึ่งแต่งไว้ เป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ ทั้งน้ำท่าตามมีและตามเกิดให้เพลินเพลิดกายากว่าจะกลับ ภิกษุวัย40เศษตั้งใจว่าจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ก่อนอื่นเห็นจะต้องโทรจิตไปบอกนายวิกโก้เสียก่อนว่าท่านจะส่งนายหล่อไปรับที่สนามบิน แม้จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมายหากก็มีหนุ่มนอร์เวย์ผู้เดียวเท่านั้นที่ท่านสามารถใช้จิตคุยกับเขาได้ นายวิกโก้มาได้ของดีไปจากเมืองไทย ส่วนลูกศิษย์คนอื่นๆนั้นยังมือไม่ถึงเพราะพวกเขาไม่รู้ทั้งไม่ใฝ่ใจที่จะรู้ว่าเมืองไทยนั้นมีของดีอะไร ถึงวันที่ 29 ตุลาคมทิศศึกใหม่มารับท่านพระครูเวลา 3:00 นตามนัด การได้มีโอกาสเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสอีกครั้งทำให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพยิ่งกว่าเดิม บวชครั้งแรกเขาไม่รู้อะไรมากนักเพราะเป็นการบวชตามประเพณี หากในครั้งนี้เขาได้อะไรมากขึ้นอย่างน้อยก็ได้สัปปุริสธรรมครบทั้ง7ข้อ นิสัยล่าช้ามาไม่ตรงตามนัดหมายพันมารายหายไปว่าที่จริงแล้วเขาซาบซึ้งกับการถือเพศบรรพชิตเป็นอย่างมาก หากไม่ห่วงแม่ประยงและลูกๆก็คงไม่ยอมศึกหาลาเพศเป็นแน่ นายวิโก้ดีใจนักที่ท่านพระครูมารับเขาและเพื่อนๆทั้งดีใจและเกรงใจเพราะรู้ว่าท่านมีงานมากและคงต้องทิ้งงานมา ตอนคุยกันท่านบอกเพียงว่าจะให้นายหล่อขับรถมารับจะได้ไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่ โยมสาลี่กับคิมน้อยไม่ได้มาด้วยหรือ ท่านถามถึงศิษย์สะใภ้และลูกชายของหล่อน ไม่ได้มาครับ ลิลลี่เขาไม่อยากมากับคนหมู่มากแล้วก็มีแต่พวกผู้ชายเขาฝากกราบหลวงพ่อด้วยครับ หนุ่มใหญ่ตอบ จากนั้นจึงแนะนำเพื่อนๆวัยเดียวกับตนให้รู้จักท่านพระครู หนุ่มจากต่างแดนทั้ง7คนนั่งคุกเข่าแล้วกราบ3ครั้งแบบเดียวกับที่นายวิโก้ทำเมื่อตะกี้ กราบเสร็จจึงลุกขึ้นยืนสมภารวัดป่ามะม่วงทักทายปราศัยกับบุคคลทั้ง7โดยมีนายวิโก้เป็นล่าม ครั้นเห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วจึงนำพวกเขาไปขึ้นรถเพื่อไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามซึ่งอยู่ทางด้านใต้ของท้องสนามหลวง ท่านพระครูนั่งหน้าคู่กับคนขับส่วนนายวิโก้กับเพื่อนๆนั่งข้างหลัง ออกจากดอนเมืองได้พักใหญ่ๆก็มาถึงถนนราชดำเนินกลางอันเป็นทางตรงไปสู่ท้องสนามหลวง หนุ่มต่างแดนนายหนึ่งเกิดปวดปัสสาวะ จึงบอกนายวิโก้ เพื่อนๆอีก6 คนครั้นได้ยินเลยเกิดความรู้สึกอยากเข้าห้องสุขาบ้าง คนเป็นหัวหน้าจึงเคาะกระจกเพื่อบอกคนขับ พอดีเป็นจังหวะที่รถติดไฟแดงเขาจึงชะโงกหน้าออกไปบอกนายหล่อ นายหล่อเรียนท่านพระครูให้ทราบ เลยเป็นอันทราบกันทั้งคันรถว่าผู้โดยสารต้องการห้องสุขา งั้นก็เลี้ยวเข้าบางลำพูตรงสี่แยกคอกวัวก็แล้วกันไปขอเข้าที่วัด ข้ารู้จักกับเจ้าคุณรูปหนึ่งชอบพอกันมาหลายปี ท่านเคยมาที่วัดป่ามะม่วงหลายครั้ง เมื่อเอ่ยนามเจ้าคุณรูปนั้นปรากฏว่านายหล่อก็รู้จัก ทั้งยังเคยขับรถพาท่านไปเที่ยววัดพระนอนจักรีในฐานะเป็นอาคันตุกะของท่านพระครู เมื่อสัญญาณไฟเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวนายหล่อจึงออกรถ ถึงสี่แยกคอกวัวก็เลี้ยวขวาเข้าบางลำพู สักครู่ก็มาจอดที่หน้ากุฏิหลังหนึ่ง ท่านพระครูรู้สึกโล่งใจที่พบท่านเจ้าคุณจึงพูดกับนายวิโก้ว่า บอกเพื่อนๆให้ลงจากรถมาเข้าห้องน้ำเจ้าของกุฏิกับหลวงพ่อชอบกันมานาน เมื่อทุกคนลงจากรถท่านจึงพาเข้าไปกราบเจ้าคุณ กระผมพระครูเจริญจากวัดป่ามะม่วงครับกระผมกับนายหล่อไปรับชาวต่างประเทศที่สนามบินดอนเมือง แล้วยังไง เจ้าคุณถาม ไปหน้าไม่บ่งบอกว่ามีปฏิสันถานคารวตาแต่ประการใด กระผมจะขออนุญาตให้พวกโยมเขาใช้ห้องสุขาขอรับ เห็นใบหน้าบอกบุญไม่รับของเจ้าคุณท่านพระครูรู้สึกใจฝ่อแฝ่ขึ้นมาทันที ที่นี่มีแต่ส้วมพระไม่มีส้วมโยม ให้เข้าไม่ได้ พูดเสียงสะบัดสะบัดแล้วจึงหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านในท่านั่งไขว่ห้าง ไม่สนใจใยดีต่ออาคันตุกะทั้ง8 คนกับ1 รูป งั้นกระผมก็ขอลา ท่านพระครูบอกลาโดยมิได้กราบเพราะถึงกราบเจ้าคุณก็คงไม่เห็นด้วยว่าหนังสือพิมพ์บังไว้ ออกมาจากกุฏิแล้วนายวิโก้จึงพูดสัพยอกว่า ไหนหลวงพ่อบอกว่าชอบกันมานานยังไงล่ะครับ คนชอบกันมานานเขาต้อนรับอย่างนี้เองหรือ ไม่พูดเปล่าหากหันไปบอกเพื่อนๆด้วยภาษาเดนมาร์ก คนทั้ง7พากันอมยิ้ม สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกเสียหน้า พูดกับลูกศิษย์เอกว่า เจ้าคุณท่านทำให้หลวงพ่อรู้สึกว่าหน้าเหลืออยู่2 นิ้ว ไม่ไหวเลยที่ท่านไปวัดเราเราต้อนรับขับสู้อย่างดีแต่พอมาวัดท่านท่านกลับทำแบบนี้ เล่นเอาหลวงพ่อเสียหน้าหมดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปเข้าที่ร้านกาแฟหน้าวัดหลวงพ่อรู้จักกับเฒ่าแก่ ชอบกันมานานอีกหรือเปล่าครับศิษย์เอกสัพยอกอีกเอาเถอะคราวนี้รับรองว่าได้เข้าแน่เดินตามมาก็แล้วกัน แล้วท่านจึงเดินนำหน้าไปยังร้านกาแฟหน้าวัด เฒ่าแก่กำลังชงกาแฟขายให้ลูกค้า ครั้นเห็นท่านก็ร้องทักทายสวัสดีท่านไปไหนมา ท่านพระครูรู้สึกใจมาเป็นกองจึงบอกเฒ่าแก่ว่าอาตมาไปรับลูกศิษย์ซึ่งมาจากต่างประเทศจะมาขอเฒ่าแก่เข้าห้องน้ำหน่อย เข้าไม่ไล่เหล็กอีกำลังซักผ้า เฒ่าแก่ปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย สมภารวัดป่ามะม่วงมีอันต้องเสียหน้าอีกเป็นคำรบสองของวันนี้ ท่านจึงกำหนดคิดหนอคิดหนอเพื่อจะได้เกิดปัญญาแก้ปัญหาให้ลูกศิษย์ได้ บัดดลปัญญาก็บอกท่านว่า สั่งกาแฟมากินสิ ท่านจึงบอกพวกเขาว่าเข้าไปในร้านทานกาแฟกันก่อน นายวิโก้ซึ่งบัดนี้ไม่มีแก่ใจจะพูดจาสัพยอกจึงบอกเพื่อนๆให้เข้าไปนั่ง เพื่อนคนหนึ่งกระซิบว่าเขาปวดจนจะไหลอยู่แล้ว เมื่อทุกคนเข้ามานั่งนายหล่อจึงลุกออกไปสั่งกาแฟร้อนมาเลี้ยงกัน เฒ่าแก่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หันไปบอกลูกค้าใหม่ว่ารอเหลียวนะเหลียวเลียวไล่ งั้นก็ขอเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน ท่านพระครูได้โอกาส ไล่เลยไล่เลย แกหันไปตะโกนบอกลูกน้องที่กำลังนั่งซักผ้าอยู่ในห้องน้ำว่า พวกลื้อออกมากองลูกค้าเขาจะใช้ห้องน้ำ เมื่อเด็กสาวสองคนออกมาบรรดาผู้มีทุกข์ก็ทยอยกันเข้าไปปลดทุกข์ เป็นอันว่าท่านพระครูสามารถแก้ปัญหาให้ลูกศิษย์ได้สำเร็จ ออกจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามนายหล่อจึงพาพระอุปัชฌาย์และอาคันตุกะไปฉัน และรับประทานอาหารเช้าที่ท่าพระจันทร์ สมภารวัดป่ามะม่วงคิดจะไปกราบเยี่ยมท่านเจ้าคุณโชดกที่คณะห้า วัดมหาธาตุ แต่เมื่อเห็นหนอรายงานว่าท่านไปขอนแก่น จึงพาลูกศิษย์และคณะกลับวัด เจ้าคุณรูปนั้นแย่มากนะครับหลวงพ่อ ที่หลังมาวัดเราอีกผมจะไม่ต้อนรับจะไม่รับใช้ใดๆทั้งสิ้น นายหล่อชวนคุยเมื่อรถแล่นผ่านตอนเมืองมาแล้วเห็นพระอุปัชฌาย์ไม่ตอบจึงพูดต่อว่า แบบนี้เข้าตำรา ดีแต่กินถูกไม่ใช้เห็นแก่ตัวคบไม่ได้ ท่านพระครูนั่งฟังและออกจะเห็นด้วยกับลูกศิษย์ เพราะเจ้าคุณรูปนั้นเป็นอย่างที่เขาว่าจริง หากท่านไม่มาประสบด้วยตนเองก็ยังคงไม่รู้ แทบไม่น่าเชื่อว่าในสังคมของสงฆ์ซึ่งถือเป็นสังคมของผู้มีคุณธรรมสูงสุด จะมีคนประเภทนี้ปะปนอยู่ เกิดท่านมาที่วัดอีกหลวงพ่อจะต้อนรับขับสู้เหมือนแต่ก่อนไหมครับ ลูกศิษย์ถาม เห็นท่านไม่พูดเขาจึงหาวิธีให้ท่านพูด ก็ต้องทำไปตามหน้าที่เพราะข้าเป็นศากยบุตรพุทธโอรส สิ่งใดที่เสด็จพ่อตรัสสอนไว้ข้าก็ต้องปฏิบัติตาม จะเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนไม่ได้ เอาละข้าจะสาธยายให้เองฟังว่าทำไมถึงต้องทำ คือมีคำสอนที่เรียกว่าคารวตาหก ได้แก่หนึ่งสัตถุคารวตาความเคารพในพระพุทธเจ้า สองธรรมคารวตาความเคารพในพระธรรม สามสังฆคารวตาความเคารพในพระสงฆ์ สี่สิกขาคารวตาความเคารพในการศึกษา ห้าอัปปมาทคารวตาความเคารพในความไม่ประมาท หกปฏิสันถานคารวตาความเคารพในปฏิสันถาน ธรรมหกอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแห่งภิกษุ เพราะฉะนั้นถ้าข้าไม่ต้อนรับเจ้าคุณรูปนั้นเท่ากับข้าไม่มีปฏิสันถานคารวตา ท่านพระครูอธิบาย ถ้าเช่นนั้นสิ่งที่เจ้าคุณปฏิบัติต่อหลวงพ่อและพวกผมก็เท่ากับท่านไม่มีปฏิสันถานคารวตา ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งตัวท่านเพราะท่านเป็นภิกษุ อันนั้นก็เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับข้า สมณะตอบเสียงเรียบ ไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะครับ ก็ท่านทำให้หลวงพ่ออับอายขายหน้า ผมงี้สงสารหลวงพ่อจังเลย นั่นสิ หน้าข้าเหลืออยู่2 นิ้ว ทำไมเองไม่ช่วยข้าล่ะ ผมก็อยากจะช่วยเหมือนกันครับโดยเฉพาะตอนที่เพื่อนๆในวิโก้ยิ้มเยาะหลวงพ่อ ผมอยากจะแก้ตัวแทน แต่เสียดายที่ผมส่งภาษาไม่เป็นเพราะเรียนมาน้อย เขาแก้ตัว อย่ามาแก้ตัวเลยเพราะเองไม่อยากจะช่วยข้าต่างหากล่ะเองดีใจที่เห็นข้าหน้าแตก สมภารวัดป่ามะม่วงเริ่มกระเซ้าเย้าแย่ โถโถโถ ใครจะไปทำอย่างนั้นกับหลวงพี่ที่เคารพ นายหล่อว่า หลวงพ่อกลายเป็นหลวงพี่เพราะกรพาไป โยมโถแก่ๆคราวพ่อคราวแม่อย่าไปเรียกแกโถเฉยๆต้องเรียกป้าโถหรือน้าโถ ท่านพระครูตั้งใจยั่ว ครับป้าโถก็ป้าโถ ลูกศิษย์คล้อยตาม ดีว่านอนสอนง่ายอย่างนี้จะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต เรื่องนั้นหลวงพ่อไม่ต้องห่วงผมเป็นศิษย์ก้นกุฏิพระครูเจริญก็ต้องเจริญอยู่แล้ว คฤหัสถ์พูดจ้อยจ้อย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าทำให้ข้าเห็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง บรรพชิตเปลี่ยนเรื่องสนทนาเสียทันใด หลวงพ่อเห็นอะไรหรือครับเห็นทุกข์นะสิ ทำให้ข้านึกถึงพระพุทธวจนะที่ว่าการเกิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์การไม่เกิดเป็นเหตุให้เกิดสุข เมื่อมีการเกิดเป็นอันหวังได้ทุกนี้ คือความหนาวความร้อนความหิวความระหายอุจจาระปัสสาวะ สัมผัสไฟสัมผัสท่อนไม้สัมผัสศาสตรา สรุปแล้วเหตุของทุกข์ทั้งหลายย่อมมาจากการเกิดและทุกข์ที่พวกเราเผชิญกันเมื่อตอนเช้าก็คือปัสสาวะ เมื่อก่อนข้าไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ว่าปัสสาวะมันทุกข์ได้อย่างไรแต่ตอนนี้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจน แล้วก็เข้าใจไปถึงอุจจาระด้วย เพราะฉะนั้นข้าจึงอยากจะช่วยปลดทุกข์ให้กับญาติโยมอันเนื่องมาจากอุจจาระปัสสาวะ หลวงพ่อจะทำยังไงหรือครับ ลูกศิษย์ไม่เข้าใจ สร้างห้องสุขาไงล่ะ กลับไปนี่ข้าจะสร้างห้องสุขาเพิ่มอีก20ห้อง จากที่มีอยู่แล้ว10ห้อง ญาติโยมที่มาทำบุญจะได้ไม่ต้องเข้าคิวรอห้องสุขากันแม้หลวงพ่อผมเห็นแต่เขาสร้างกุฏิสร้างโบสถ์กันแต่นี่หลวงพ่อจะสร้างส้วมแล้วจะได้บุญเท่าสร้างกุฏิสร้างโบสถ์ไหมครับ นายหล่อรู้สึกกังขา ข้าว่าจะได้บุญมากกว่าด้วยซ้ำเอ็งลองคิดดูสิคนที่เขาต้องการใช้ห้องสุขาน่ะเพราะเขากำลังมีทุกข์เท่ากับเราช่วยปลดทุกข์ให้เขา ว่าแต่ว่าตอนนี้ข้าก็ไม่มีปัจจัยส่วนตัวพอที่จะมาสร้างห้องสุขา20ห้องได้ เห็นจะต้องไหว้วานเองให้เอาแหวนเพชรไปขาย ลองถามแม่ประยงดูก่อนเผื่อเขาอยากจะซื้อไว้เอง บอกว่าข้าขอราคาเท่ากับห้องสุขา20ห้องเท่านั้น ท่านหาทางคืนแหวนให้แม่ประยงซึ่งเท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ถึงอย่างไรแหวนวงนั้นก็คงราคามากกว่าเงินที่จะใช้จ่ายในการสร้างห้องสุขา ครับแล้วผมจะจัดการตามนี้หลวงพ่อสบายใจได้ เมื่อถึงวัดป่ามะม่วงท่านพระครูจัดการให้นายวิโก้และคณะพักที่กุฏิกรรมฐาน โดยให้แยกกันพักคนละหลัง จะได้สะดวกแก่การปฏิบัติ นายวิโก้ได้พักกุฏิที่นางสะอิ่งสร้างถวายเพราะรู้เรื่องราวของเจ้าของกุฏิเป็นอย่างดี เมื่อทุกคนเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วท่านจึงกลับมายังกุฏิและนำแหวนเพชรมาให้กับนายหล่อ หนุ่มใหญ่วัยไล่เลี่ยกับสมภารรับไปแล้วจึงลากลับบ้านเรือนตน วันรุ่งขึ้นอาคันตุกะรายแรกที่มาเยือนท่านสมภารก็คือนายหล่อกับแม่ประยง ทันทีที่พบพระอุปัชฌาย์สามีแม่ประยงก็รายงานว่า เขาไม่ยอมซื้อครับหลวงพ่อแล้วเขาก็จะไม่ยอมให้ขายด้วยเขาไปติดต่อช่างสร้างห้องสุขาแล้วช่างเขาคิดราคาห้องละ 1,500 บาท20 ห้องเขาคิด 25,000 ลดไป 5,000 บาท แม่ประยงเขาจะออกเองแต่มีข้อแม้ว่าหลวงพ่อจะต้องเก็บแหวนวงนี้ไว้และจะไม่ขายให้คนอื่น เจ้าของกุฏิจึงพูดกับแม่ประยงว่า คงไม่ได้หรอกโยมอาตมาตั้งใจจะสร้างเองไม่ต้องการจะรบกวนญาติโยมอีกประการหนึ่งอาตมาก็ไม่ต้องการจะเก็บแหวนวงนี้ไว้เพราะของมีค่าย่อมไม่สมควรแก่สมณะ ถ้าโยมไม่รับซื้อไว้อาตมาก็จะให้เขาเอาไปขายร้านเพชร ท่านพระครูพูดเสียงหนักแน่น ท่านจะไม่ยอมแพ้แม่ประยงเหมือนที่นายหล่อยอม เมื่อท่านพูดมาอย่างนี้แม่ประยงก็ไม่รู้ที่จะทำประการใด หากเป็นนายหล่อก็คงบังคับขู่เข็นได้เพราะเขายอมเธอทุกอย่าง แต่นี่เป็นหลวงพี่เจริญที่เธอเคยหลงไหลได้ปลื้มสมัยที่ท่านเป็นนักดนตรีฝีมือเอก ทว่าเหตุการณ์เหล่านั้นได้เกิดขึ้นและจบลงแล้วในอดีตขืนฟื้นฝอยหาตะเข็บความลับก็จะแตกเสียเปล่าๆจึงพูดขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นดิฉันก็จะรับซื้อไว้ในราคา 50,000 บาท แต่วันนี้ดิฉันเตรียมมาถวายแค่ 25,000 พรุ่งนี้ดิฉันจะให้ทิดหล่อนำที่เหลือมาถวาย ยังไม่ต้องรีบหรอกอาตมายังไม่มีธุระต้องใช้เงินฝากไว้ก่อนก็แล้วกัน จะใช้เมื่อไรอาตมาจะบอกไปทางโยมหล่อ งั้นก็ตามใจท่านแล้วกัน พี่หล่อเรากลับกันเถอะ พูดเสียงประชดนิดๆคนกลัวเมียผู้ซึ่งไม่รู้ตื้นลึกหนาบางจึงพาภรรยากลับบ้าน สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกโล่งใจที่แก้ปัญหาไปได้อีกเปราะหนึ่ง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ วัดป่ามะม่วงจะมีห้องสุขาเพิ่มขึ้นอีก20 ห้อง